วันนี้มีวิธีการเลือกซื้ออสังหาไม่ให้ขาดทุนนะมาฝากกัน อันดับแรกสุดนะเป็นเรื่องของการศึกษาข้อมูลค่ะ อันนี้บอกเลยว่าจำเป็นและสำคัญมากๆ เรื่องที่2ก็เป็นเรื่องของในการที่จะต้องพิจารณาในเรื่องของราคาอสังหาที่จะซื้อนั่นเองว่าคุณกำไรตั้งแต่ซื้อหรือเปล่า อันดับที่3ก็เป็นเรื่องของวันนี้ถ้าจะซื้อสักอสังหาสักหนึ่งชิ้นนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องไม่เป็นภาระนั่นเองนะคะ มันจะทำให้คุณกำไรอย่างแน่นอน และอันดับที่4ก็ต้องพิจารณาในเรื่องของแหล่งทำเลที่ตั้ง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพราะมันจะทำให้คุณนั้นต่อยอดธุรกิจไปต่อได้อีกนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นปัจจัยหรือเป็นความลับที่นำมาฝากกันนะคะในเรื่องของการลงทุนวันนี้ลงทุนอสังหายังไงไม่ให้ขาดทุนนะคะ นี่คือเป็นเคล็ดลับที่ดีๆ ที่ควายนำมาฝากกันนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับควายด้วยนะคะ คราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้น ก็ติดตามกันนะคะ และถ้าหากวันนี้ท่านใดที่สนใจในเรื่องของอสังหาหรืออยากศึกษาเรียนรู้ ก็ไปติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ คราวหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดี